สวัสดีค่ะ น้องๆค่ะวันนี้นะคะพี่วันและ
พี่อูค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะจะมาพูดถึงเรื่องโปรแกรมเรียนและทำงานนะคะ ว่ามีประเทศไหนบ้างเมืองไหนบ้างนะคะ ที่จะมาร่วมงานแฟร์ TIECA Fair ของเรานะคะ มีประเทศไหนบ้างคะพี่อุขาค่ะ
เริ่มต้นเลยนะคะ จากประเทศที่ตอนนี้เป็นประเทศยอดฮิตมากๆเลยสำหรับน้องๆนักเรียนไทยนะคะ
ค่ะ
ที่ต้องการไปเรียนและทำงานที่ต่างประเทศเนาะประเทศนี้จะอยู่ในแถบทวีปยุโรปนะเป็นประเทศเดียวที่ว่าใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้
นั่นก็คือประเทศมอลตานะคะ
ค่ะ
ประเทศมอลตาน้องๆสามารถที่จะลงเรียนภาษาและสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ค่ะพี่วัน
เราสามารถทำงานได้กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์คะพี่อุขา
ในการทำงานนะคะสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะแต่ว่าน้องๆเนี่ยจะต้องลงเรียนมากกว่า
อืมค่ะ
สาม เดือนขึ้นไปนะคะ จึงจะสามารถมีโอกาสทำงานได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วก็ปลอดภัยด้วยเนอะพี่อุเนอะ
มอลตาเป็นเมืองปลอดภัยค่ะถ้าน้องๆอยากไปเรียนแล้วก็ได้บรรยากาศในเรื่องของการเที่ยวในแถบยุโรปหรือว่าตากอากาศเนี่ยน้องๆมีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวในทวีปยุโรปด้วยนะคะหรือ
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วเท่าที่พี่วันทราบมานะคะน้องๆเอ่อมอลตาเนี่ยสวยงามแล้วยังเป็นประเทศที่ค่าครองชีพเนี่ยถือว่าถูกที่สุดในประเทศแถบยุโรปเลยนะคะน้องๆค่ะต่อไปมีที่ไหนอีกบ้างคะพี่อุคะนอกจากมอลตาแล้วค่ะพี่อุค่ะค่ะ
ใช่ ค่ะ ประเทศแคนาดาค่ะเป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะที่น้องๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเรียนแล้วก็ทำงานแต่ว่าในการทำงานที่ประเทศแคนาดานะคะน้องๆจะต้องสมัครเรียนในหลักสูตรที่เป็น
ค่ะ
academic เท่านั้นนะคะก็คือหลักสูตรไหนบ้างนะคะจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
หลักสูตรที่เป็น co-op นะคะหรือว่าเรียนและฝึกงานนะคะหลักสูตรปริญญาตรีหรือปริญญาโทนะคะหลักสูตรใดๆที่ไม่ใช่หลักสูตรเรียนภาษาอังกฤษนะคะพี่วันน้องๆสามารถที่จะทำงานพาร์ทไทม์ระหว่างเรียนได้นะคะก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆลงเรียนในหลักสูตรที่เป็น academic นะคะจะมีโอกาสทำงานได้สูงสุด
ค่ะ
สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เลยค่ะและนอกจากนั้นนะคะน้องๆสามารถที่จะ
อืม
ขอวีซ่า Postgraduate Work Permit นะคะหลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ยถ้าเกิดน้องๆเรียนหลักสูตร หนึ่ง ปีนะคะ
ค่ะ
จะได้วีซ่าทำงานหลังจากเรียนจบ หนึ่ง ปีค่ะแต่ถ้าลงเรียนหลักสูตร สองถึงสาม ปีนะคะก็จะได้วีซ่าทำงานหลังจากเรียนจบ สอง ปีขึ้นไปค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าน้องๆทำงานในสายงานที่ทางประเทศแคนาดาขาดแคลนหรือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานนะคะจะมีโอกาสสามารถขอ พี อาร์ ได้ด้วยค่ะพี่วัน
โอ้เยี่ยมเลยค่ะแคนาดาเนี่ยเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยยาวๆไปเลยนะคะน้องๆแคนาดานะคะค่ะค่ะ
ใช่ค่ะก็มีโอกาสทำงานได้ในอนาคต
โอ้ดีเลยค่ะพี่อูแล้วมีอีกประเทศหนึ่งนะคะที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะคาดไม่ถึงเนอะนั่นคือประเทศสาธารณรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือเมืองดูไบค่ะพี่อู
ค่ะ
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าดูไบเป็นเมืองแขกหรือเมืองอิสลามหรือเปล่าอาจจะใช้ภาษาอาหรับหรือเปล่าแต่จริงๆต้องบอกนะคะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประชากรที่นี่จะเป็นชาวต่างชาติ เพราะฉะนั้นนะคะ ภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาหนึ่งที่ใช้ในการสื่อสารกันค่ะพี่วัน
อืมเยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็มีคำถามมากมายนะคะ เวลาที่พวกเราให้คำปรึกษาน้องๆเกี่ยวกับเมืองดูไบนะคะ เรื่องของความปลอดภัย ซึ่งพี่วันเนี่ยบอกได้เลยว่าเรื่องของ record ประวัติอาชญากรรมของเมืองดูไบเนี่ยแทบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และในขณะเดียวกันจะมีมหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศอังกฤษนะคะ มาตั้งสาขาอยู่ที่เมืองดูไบเลยค่ะพี่อู
ค่ะ
ค่ะ
ในการเรียนและทำงานที่ดูไบนะคะ ก็ไม่จำกัดชั่วโมงการทำงานด้วยค่ะน้องๆสามารถทำงานหลังจากเลิกเรียนได้ตามระยะเวลาที่นายจ้างจ้างงานได้เลยค่ะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งข้อดีของที่ดูไบนะคะ วีซ่ามีโอกาสได้ง่ายมากค่ะ
ว้าวค่ะ
เพราะไม่ต้องใช้ statement แล้วก็ไม่ต้องยื่นเอกสารเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่วัน
อ๋อดีเลยค่ะน้องๆค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เมืองดูไบเป็นเมืองที่เปิดโอกาสให้เราสามารถทำงานได้โดยไม่จำกัดชั่วโมง แต่เราอย่าลืมที่จะต้องลงเรียนตามที่โรงเรียนกำหนดด้วยนะคะ attendance การเรียนสำคัญมากค่ะพี่อูค่ะค่ะ
ใช่ค่ะพี่วัน มาอีกสายงานหนึ่งนะคะ ทางด้านการโรงแรมค่ะพี่วัน ถ้าเราอยากจะไปเรียนและทำงานทางด้านการโรงแรมไปที่ไหนดีเอ่ย
อืม อ๋อแนะนำเลยค่ะ อันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่มาเองเลยด้วยนะคะ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะน้องๆค่ะนะคะ ซึ่งประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเอ่อหลายๆคนเนี่ย คำว่าเรียนการโรงแรมแล้วเนี่ยค่ะ ก็ประเทศนี้สวยงามนะคะ คุณภาพการอยู่เนี่ยค่อนข้างดีเลยค่ะนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ผู้คนในสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นชื่อเลยค่ะ ว่าเป็นคนตรงต่อเวลามีระเบียบวินัยนะคะ นอกจากน้องๆจะได้เรียนแล้วเนี่ยน้องๆยังได้ซึมซับวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของเขามาด้วยนะคะพี่อู
อืม
ค่ะ
ก็ได้ทำงานและฝึกงานตามที่เราเรียนมาเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะพี่อูเพราะว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เราจะฝึกงานตามสายงานที่เราลงเรียนพูดง่ายว่าปฏิบัติจริงตามที่เราเรียนมาเลยค่ะพี่อูค่ะ แล้วก็ส่วนของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยค่ะเราเราเรียนจบการโรงแรมปุ๊บเราจะฝึกงานการโรงแรม อันนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องฝึกในที่ประเทศสวิตที่เดียวค่ะพี่อูค่ะ เราสามารถไปฝึกที่ต่างประเทศได้เลยค่ะพี่อู
อีกประเทศหนึ่งสำหรับน้องๆนักเรียนไทยที่สนใจเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นประเทศออสเตรเลียค่ะพี่วัน ประเทศออสเตรเลียเนี่ยน้องๆสามารถที่จะไปเรียนและสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ตั้งแต่เราเริ่มเรียนเลยค่ะพี่วัน
อืม
เพราะว่าวีซ่าเนี่ยเราถือวีซ่านักเรียนก็สามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะพี่อูเราสามารถทำงานได้ถึง สี่สิบ ชั่วโมงต่อ สอง สัปดาห์เลยค่ะพี่อูค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของประเทศออสเตรเลียค่ะพี่อูคือมีหลากหลายสาขาวิชาให้เลือกเรียน ระยะสั้นระยะยาวของระดับ Certificate หรือ Diploma หรือหลักสูตรวิชาชีพนะคะ แล้วก็น้องๆสามารถเลือกโรงเรียนหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทมีให้เลือกในหลากหลายสาขาวิชามากมาย และในหลายเมืองในประเทศออสเตรเลียเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปขอวีซ่าทำงานเนอะก็คือถือวีซ่านักเรียนทำงานได้เลยนะคะ
ค่ะอืม ค่ะค่ะ ถ้าน้องๆยังมีคำถามว่าพี่แล้วหนูจะเลือกประเทศไหนเมืองไหนโปรแกรมไหนที่จะเหมาะกับตัวเรานะคะ เราจะเริ่มจากตรงไหนได้คะพี่อุ๊ค่ะ
ค่ะ คำแนะนำสำหรับในการเลือกแต่ละประเทศที่น้องๆสนใจนะคะ บางคนอาจจะเลือกจากที่ตั้งหรือบรรยากาศสภาพแวดล้อมของอาแต่ละประเทศนะคะ อย่างถ้าน้องๆต้องการที่จะเรียนและทำงานในประเทศที่อยู่ในทวีปยุโรป และสามารถเดินทางท่องเที่ยวในทวีปยุโรปได้เนี่ย ก็เลือกเป็นประเทศมอลตาก็ได้ค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าเกิดอยากจะทำงานยาวๆหลังหลังจากเรียนจบนะคะ แล้วก็มีโอกาสอขอ พี อาร์ ได้ในอนาคตนะคะ ก็อาจจะเลือกเป็นประเทศแคนาดาค่ะพี่วาน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเอ่ออยากฝึกงานในสายวิชาชีพที่ตัวเองลงเรียนมานะคะ ฝึกจริงปฏิบัติจริงกับสายงานที่ลงโรงเรียน ก็ต้องไปที่สวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะพี่อุ๊
สำหรับเมืองที่วีซ่าง่ายไม่ต้องใช้ statement ทำงานไม่จำกัดชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ได้วีซ่ายาวถึงหนึ่งปีในการทำงานเนาะก็เป็นที่เมืองดูไบนะคะ ประเทศสาธารณรัฐอาหรับอิมิเรตส์ค่ะ
ค่ะ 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 ส่วนออสเตรเลียนะคะ น้องๆสามารถที่จะทำงานได้ สี่สิบ ชั่วโมงต่อ สอง สัปดาห์นะคะ และมีหลากหลายสาขาวิชาให้เลือกนะคะ น้องๆสามารถที่จะเลือกโรงเรียนได้ตามใจตัวเองชอบ อยากเรียนแบบไหน ก็เลือกที่ออสเตรเลียได้เลยค่ะ
หากน้องๆต้องการทราบรายละเอียดหลักสูตรสถาบันไหนบ้างนะคะ รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ น้องๆสามารถมาในงานนี้ได้ค่ะพี่วัน
ค่ะ TIECA Study Abroad Fair นะคะน้องๆ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะ
เวลา สิบโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นที่ปทุมวันปรินเซสค่ะ
ค่ะ
น้องๆสามารถที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมงานฟรีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ
แล้วพบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น ที่โรงแรมปทุมวันปรินเซส แล้วพบกันนะครับ